กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านนะครับ วันนี้ผม Zenzozay ครับ เราจะมาพูดถึงระบบการสมัครสมาชิกในช่องของเราครับ หลายหลายคน request กันเข้ามาว่าทำไมพี่ Zenzozay ไม่ทำระบบสมัครสมาชิกขึ้นมาสักทีนะ อยากจะมีโลโก้เท่ๆที่ท้ายชื่อของเรานะฮะ หรือว่าอยากจะมีอีโมจิ emotion อะไรแปลกๆ เอาไว้ส่งสแปมกันในช่องแชทเวลาที่เรามา live stream หรือว่าจะคอมเมนต์อะไรก็แล้วแต่นะฮะ หรือบางคนอยากจะสนับสนุนค่ามาม่าค่าไวๆค่าไฟให้ช่องของเราได้เดินต่อไปนะฮะ โดยที่ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินจริงๆนะฮะวันนี้สามารถมาสนับสนุนช่องของเราได้ครับ เราจะมาแนะนำระบบใหม่ในช่องของเรานะครับสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนเราหรืออยากจะโดดเด่นในช่องของเรามากกว่าใคร เราขอเสนอสิทธิพิเศษในการเป็นสมาชิกกับช่อง Zenzozay ครับ มาดูกันว่ามันดียังไงนะครับ ก็จะแบ่งเป็น สาม ส่วนตามนี้เลย ระดับที่ หนึ่ง แฟนคลับเลี้ยงขนมในราคาจุ๋มจิ๋มจุ๋มจิ๋มเพียง สามสิบห้า บาท ระดับนี้นะครับเราก็จะมีตาสัญลักษณ์ที่ท้ายชื่อเท่ๆเลยนะฮะ แล้วก็ถ้าอยู่นานเท่าไหร่ยิ่งเป็นสมาชิกกับเรานานมากแค่ไหนเนี่ย ตาสัญลักษณ์ก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ ยิ่งเปลี่ยนสีได้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งเท่มากขึ้นกว่าใครเท่านั้นเอง สูงสุดจะอยู่ที่ สอง ปี เดี๋ยวเราจะมีของรางวัลพิเศษให้ด้วยแต่ยังไม่บอกนะว่ามันคืออะไรนะฮะอย่างที่สองได้อีโมจิสวยๆนะ มีอีโมจิของเรา มีอีโมจิโลโก้สวยๆ มีอีโมจิมิกิด้วยเจ้าแมวน้อยของเรา แล้วอนาคตจะเพิ่มอีโมจิสวยๆเพิ่มเข้ามาอีกเพียบเลยนะฮะ ก็รอติดตามกันต่อไปนะครับ ตอนนี้มีแค่สี่นะ แต่เราจะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ อย่างที่สามคือได้ร่วมเล่นเกมกับเราครับ เรามีกิจกรรมสนุกๆให้เล่นมากมายเลยว่าจะเป็นเกม จี ที เอ หรือเกมอื่นๆที่อยากจะเล่นด้วยกันนะ ก็สามารถมาแจมกันได้นะครับ ระดับที่สองครับ แฟนคลับเปย์รถนะฮะในราคา สามร้อย บาทครับ เราก็จะมีทุกอย่างมีสิทธิพิเศษทุกอย่างเหมือนกับในระดับแรก เพียงแต่ว่ามีพิเศษยิ่งกว่านั้นอีก จะมีคลิปพิเศษนะฮะเป็นเบื้องหลังการทำงานของเรานั่นเอง อย่างต่อมาคือได้ร่วมเป็นทีมเดียวกับเรานะฮะไม่ว่าจะเป็นการทำคลิปหรือว่า live stream แล้วก็จะได้ add friend add เฟซบุ๊ก add Steam add เพื่อนในเกมอย่างถาวรเลย อย่างต่อมาก็คือมีชื่อท้ายเครดิตในคลิปให้ด้วยนะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับแฟนคลับที่ไม่มีกำลังทรัพย์ในการเปย์สมาชิกนะครับก็ยังช่วยเราได้ในการกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจเราได้อยู่ดีนะฮะยังไงก็แล้วแต่นะครับสนับสนุนช่องของ Zenzozay มาเราก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าอยากโดดเด่นกว่าใครนะฮะรีบสมัครกันเข้ามาเลยครับผม วู้ฮู้